เอา ง่ายลงมัน นะครับ มันก็เอามาทางนี้เด้อ มันคือบ่เห็น
มันทำไมมันฟางๆไงอ่ะ
อ๋อ
หน้าจอ
อันนี้ของ TikTok ไม่รู้เพื่อน
หึ
เป็นจังซี่
พี่ฟางค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเด้อ เช็ดอันนี้นะนะหน้าจอน่ะ
เป็นยังไง
เห็นอยู่ปะ
เรื่องจะเป็นยังไง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายพูดคุยได้ครับ ตอนนี้ก็จะทำ ดองมะม่วงไว้กิน ไว้ขาย ตอนนี้ขั้นตอนการ ปอก ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม บ่าวอินดี้ โตโต้บ่าวอินดี้ บ่าวที่บ้าน สารบรรณา นี่ออกได้อย่างนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ม่วงพี่น้อง ม่วงเต็มเลยนี่ เต็มทาง ให้กับกำลังใจผู้จัดได้นะครับ กดถูกใจให้ผู้จัดด้วย สวัสดีครับสามคนดูตอนนี้อยู่ใน อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>